กินข้าวว่า โอ้ย ร้อยวันนี้ร้อนปะนี้ ฝนก็น่าไม้แล้วจ้าว่างนี้ เอ้ย ครับ หวัดดีครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงหลาวพี่น้อง ที่หนำครับ ตามมาแลกับข้าวของพี่หลวงครับวันนี้ ว่าพี่หลวงแกงไอ้ไหรพี่น้อง วันนี้พี่น้อง พี่หลวงต้มทิปลาโอพี่น้อง ใส่ข่าอ่อนพี่น้อง ใส่ยอดกระเจี๊ยบกันพี่น้อง ให้มันเปรี้ยวๆ ครับ อ้าย แลตะครับพี่น้อง ยวบ ยวบ พี่น้องเอ้ย แล้วก็พี่หลวงจงทำน้ำจุบครับพี่น้อง น้ำจุบต่อเดียวจุ่มยอดเทียมลวกเลยพี่น้อง อ้าย ปีละครั้งพี่น้อง ยอดเทียม แล้วก็นี่ปลาเค็มครับพี่น้อง พี่หลวงจงทอดกรอบเลยครับ แล้วก็นี่ลวกที่ปลีกล้วยพี่น้อง แลตะ ถึงพร้าวเลยครับ แล้วก็มาแลผักเหนาะพี่น้อง วันนี้มีผักกาดนกเขาพี่น้อง แล้วก็มียอดหมุยบ้านครับ แล้วก็ผักกาดฉุนครับพี่น้อง แล้วก็นี่ขามป้อมครับพี่น้อง แล้วก็หมอบ้านพี่น้อง มะระขี้นกครับ แล้วก็ลูกกล้วยแก่พี่น้อง ผักก้านจองครับ แล้วผักกระเฉดครับพี่น้อง ยอดหญ้าร่วงครับพี่น้อง แล้วก็นี่ยอดมะรุมสดๆ พี่น้อง ไม่ต้องพูดอะไรมากพี่น้อง เดี๋ยวพี่หลวงจงตักแกงหวาพี่น้อง ราดเลยพี่น้อง ยวบ ยวบ พี่น้อง ปลาโอ ซดสักนิดพี่น้องเอ้ย เปรี้ยวได้แรง เป็นเล่มเลยพี่น้อง ยอดเทียมครับพี่น้อง ความหรอยพี่น้อง ยอดเทียมครับพี่น้อง ความหรอยพี่น้อง ขี้มิ้นอ้อยครับพี่น้อง ผักกาดฉุนครับพี่น้อง ขี้มิ้นขาวพี่น้อง ขามป้อมครับ ของชอบพี่น้อง ผักกาดนกเขาครับพี่น้อง ก้านจองครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย แกงก็พี่น้อง วิ่งก่อน วิ่งก่อน